ไปแลกกันที่ภูเก็ตค่ะ เขาได้มีการเดินหน้าสู่ Smart City ค่ะ จัดอบรมเสริมศักยภาพบุคลากรภาครัฐ ให้ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ยกระดับการบริการประชาชนค่ะ แรกตะวานี้ค่ะที่ห้องประชุมราวัยวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนายโซ่พลสุวรรณรัตน์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการอบรม การนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ มาใช้ในการปฏิบัติราชการค่ะโดยมีดรวิทยาเกตชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนายณรงค์อ่อนอินหัวหน้าสำนักงานจังหวัดภูเก็ตและก็มีหัวหน้าส่วนราชการบุคลากรภาครัฐในพื้นที่มาเข้าร่วมเลยค่ะสำหรับการอบรมในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจากนายเฉลิมพลปุณปุณโนทอกนะคะประธานกรรมการบริหารบริษัท ซี ที Asia Robotics จำกัดเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ และก็ผู้พัฒนาหุ่นยนต์บริการดินซ่อตัวแรกของประเทศไทยและก็ภูมิภาคอาเซียนมาเป็นวิทยากรนะคะเพื่อที่ว่าจะมาถ่ายทอดองค์ความรู้และก็ประสบการณ์ให้กับผู้ที่เข้าร่วมอบรมค่ะ
ครับผมนายณรงค์อ่อนอินนะครับก็บอกว่าปัจจุบันเทคโนโลยี เอ ไอ นี่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับและก็ส่งผลต่อทุกภาคส่วนรวมถึงงานราชการกัน ดังนั้นบุคลากรภาครัฐจำเป็นต้องมีความรู้ความเข้าใจและก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อพัฒนากระบวนการทำงานให้ทันสมัยและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับด้านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็กล่าวเพิ่มเติมนะว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นเห็นความสำคัญของการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือว่า Smart City โดยการอบรมในห้องนี้ก็จะช่วยให้หัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่นี้สามารถนำ เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในการทำงานลดความซับซ้อนของงานของขั้นตอนต่างๆนะครับยกระดับคุณภาพบริการประชาชนให้สะดวกรวดเร็วและก็สอดคล้องไปกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมดิจิทัลโดยจังหวัดภูเก็ตก็คาดหวังว่าการอบรมนี้ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการเพิ่มศักยภาพบุคลากรภาครัฐต่อยอดสู่การพัฒนาคู่มือปฏิบัติงานและก็ระบบบริการมาตรฐานที่ว่าเชื่อมโยงกับแนวทางการพัฒนาเมืองอัจฉริยะของจังหวัดอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
อืมนี่เทคโนโลยีถ้าว่าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นี่มันก็ช่วยทุนแรงทุนอะไรไปเยอะนะคะ
อืม อืม